สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนนี้คืนแรกที่เพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่โรงแรมนะคะ ที่ในเมืองเพชรบูรณ์เลยค่ะ ข้างบนจะเป็น rooftop นะคะ เป็น sky bar ที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีเพลงเล่นนะคะ ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ จนถึง 4-5 ทุ่มเลย อาหารเขาก็คือหน้าตาดีรสชาติก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่เสียที่ว่าเขามาเสิร์ฟช้าค่ะ ทุกคนอาหารก็คือไม่ร้อนเลย สั่งสเต็กมาก็คือได้ทานเย็นๆเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าเขาสามารถทำได้คือเสร็จปุ๊บพนักงานมาเสิร์ฟเราปั๊บเนี่ยก็น่าจะดีค่ะเพราะรสชาติและบรรยากาศเขาใช้ได้มากๆเลย เสร็จจากตรงนี้เราก็เดินไปอีกที่หนึ่งนะคะ จาก rooftop เรามองมาเห็นร้านนี้ค่ะทุกคนเดินมาไม่ถึง 10 นาทีค่ะ อยู่อีกโรงแรมหนึ่งดื่มอย่างเดียวนะคะที่นี่แต่น้องนักร้องคือคนแรกค่ะร้องดีมากๆคนนี้ค่ะ ที่นั่งตรงน้องร้องดีทั้งเพลงสากลแล้วก็เพลงไทยเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ติดสระว่ายน้ำค่ะกลับพอเราออกจากตรงหลังคานะคะ อากาศเย็นมากๆเลยคงจะเป็นหมอกค่ะ